กาลครั้งหนึ่งของหัวใจ อี พี ที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พระเอกนั่งรอนางเอกซ้อมเพลงกับกู้หานจนดึกดื่น เมื่อเสร็จเรียบร้อย พระเอกบอกนางเอกว่าเขาจะไปส่งเธอที่บ้าน นางเอกกลับเลือกให้กู้หานไปแทน พระเอกเลยขับรถตามทั้งสองคนไปจนถึงคอนโดนางเอก เมื่อนางเอกมองเห็นพระเอก เธอจึงชวนกู้หานขึ้นไปบนห้อง กู้หานอยู่ที่ห้องนางเอกนานมาก พระเอกรอไม่ไหวเขาจึงขึ้นไปหา โดยใช้เหตุผลว่าซื้อมื้อดึกมาฝาก นางเอกไม่ยอมแตะอาหารที่พระเอกซื้อมาแม้แต่น้อย เธอเลือกทานบะหมี่ที่กู้หานทำให้ ผ่านไปไม่นานผู้จัดการของกู้หานโทรมาเรียกเขากลับบ้าน กู้หานเลยจำใจไป แน่นอนว่าเมื่อกู้หานไป นางเอกก็ไล่พระเอกกลับบ้านของเขาไปเช่นกัน สองหนุ่มเจอกันที่ด้านล่างของคอนโด กู้หานถามพระเอกอย่างตรงไปตรงมาว่า พระเอกก็ชอบนางเอกเหมือนกันใช่ไหม พระเอกตอบว่าใช่ พระเอกกลับมาที่บ้าน เขาเล่นกีตาร์และนึกถึงนางเอกกับเขาในอดีต นางเอกเป็นคนที่ทำให้เขาอยากฝึกเล่นกีตาร์ ช่วงฝึกแรกๆ เขามักได้แผลที่นิ้ว เธอก็จะนำพลาสเตอร์มาติดให้ และยังช่วยสอนเขาเล่นอีกด้วย ขณะเดียวกัน กู้หานถูกผู้จัดการซึ่งก็คืออาของเขาดุ เรื่องที่เขาชอบนางเอก ถึงแม้ตอนนี้กระแสของกู้หานจะดี แต่ถ้ามีข่าวเรื่องความรักออกมา ชื่อเสียงอาจจะพังก็ได้ วันต่อมาวีซินกำลังถ่ายรายการ Perfect Heartbeat กับนางเอก เนื่องจากวันนี้เธอถูกชวนมาเป็นแขกพิเศษ ทดสอบว่านางเอกชอบกู้หานมากแค่ไหน เธอก่อกวนนางเอกซะจนนางเอกไปไม่เป็น พอพระเอกสั่งคัด นางเอกขอให้พิธีกรรายการนัดกู้หานมาเจอกับเธอนอกรอบ แต่พิธีกรคิดว่าพระเอกชอบกู้หาน พอพักหลังมานี้ เขามักเห็นพระเอกกับกู้หานอยู่ด้วยกันตามลำพัง และมีท่าทีแปลกๆ นางเอกอาจเป็นตัวขัดขวางความรักของพระเอกกับกู้หาน เขาจึงหลอกพระเอกไปพบนางเอกแทน นางเอกหันหลังให้พระเอก พอรู้ว่ามีคนมา เธอกระโจนจูบพระเอกโดยคิดว่าเขาคือกู้หาน พระเอกตกใจมาก เมื่อถอนจูบออก นางเอกเห็นว่าเป็นพระเอก เธอจึงโวยวาย พระเอกถามว่าเธอเป็นคนนัดเขามาไม่ใช่หรอ นางเอกตอบว่าเธอนัดกู้หานต่างหาก ได้ยินดังนั้น พระเอกดึงร่างนางเอกเข้ามากอดไม่ยอมปล่อย ระหว่างนั้นมีคุณลุงคุณป้าที่ออกกำลังกายแถวนั้นเห็นเข้า พวกเขาจำได้ว่านางเอกคือดาราจึงวิ่งตาม พระเอกจับมือนางเอกวิ่งหนี เขาเห็นว่าเธอใส่ส้นสูงวิ่งไม่คล่อง จึงแบกนางเอกขึ้นหลัง นางเอกนึกถึงตอนที่เธอกับพระเอกเรียนอยู่มัธยม มีครั้งหนึ่งเขาก็เคยให้เธอขี่หลังแบบนี้เหมือนกัน ตกดึกนางเอกไม่สบาย พระเอกก็นอนไม่หลับ เขาพยายามโทรหานางเอก แต่เธอบล็อกเบอร์เขา เช้าวันต่อมาพระเอกจึงไปหานางเอกที่คอนโดของเธอ กลับเห็นว่านางเอกเอาข้าวของที่เขาเคยให้มาทิ้ง เมื่อเห็นพระเอก นางเอกก็ยกของพวกนั้นใส่มือเขา พร้อมบอกว่า อย่าพยายามเลย ถ้าหากไม่อยากเสียเพื่อนอย่างเธอไป ก็ช่วยรักษาขอบเขตด้วย พระเอกนำข้าวของที่นางเอกจะทิ้งกลับมาที่บ้าน เมื่อเปิดประตู เขาเจอพ่อนั่งรอเขาอยู่ พ่อบอกพระเอกว่า เขาจะนัดนักลงทุนคนหนึ่งให้ เพื่อให้พระเอกทำหนังที่พระเอกอยากทำ พระเอกจึงไปที่บ้านพ่อ วันนี้เป็นวันครบรอบเดบิวต์ห้าปีของนางเอกเช่นกัน เธอไลฟ์สดร้องเพลงพูดคุยกับแฟนคลับ แต่นางเอกไม่สบายเป็นลมคาไลฟ์ พระเอกเห็นผ่านคลิป เขารีบไปหานางเอกทันที ทิ้งนักลงทุนไว้กับพ่อ เขารู้ว่านางเอกต้องไม่ยอมไปโรงพยาบาลแน่ๆ ดังนั้นจึงมาหาที่คอนโดของเธอ เมื่อนางเอกเปิดประตูให้พระเอก ตั้งท่าว่าจะทะเลาะกับเขา แต่เป็นลมไปเสียก่อน พระเอกรีบเข้าไปประคองร่างนางเอก พาเธอไปพักในห้องนอน ช่วยเช็ดตัวดูแลนางเอกจนเช้า นางเอกตื่นมาเห็นพระเอกนอนอยู่ข้างเตียง พอเขาตื่นเธอจึงแกล้งหลับเรียกชื่อกู้หาน เวลาต่อมาพระเอกไปซื้อของเพื่อจะมาต้มโจ๊กให้นางเอก เมื่อเขากลับมากู้หานก็อยู่ที่ห้องนางเอกแล้ว ผู้จัดการนางเอกก็อยู่ที่นี่เช่นกัน กู้หานหนีงานที่ต่างจังหวัดมาหานางเอก พระเอกไม่กล้าเข้าไปขัดบทสนทนาของทั้งสามคน เขาจึงแอบกลับบ้านไปเงียบๆ พระเอกมาที่บ้านพ่อ เขาถูกพ่อดุด่าเรื่องที่ทิ้งโอกาสเจอนักลงทุนรายใหญ่ แต่พระเอกก็ไม่ได้ตอบโต้พร้อมบอกว่า พ่อไม่ต้องห่วงหรอก เขากับนางเอกไม่มีวันคบกัน เพราะนางเอกชอบคนอื่นอยู่ วันนี้มีถ่ายทำรายการ Perfect Heartbeat ผู้จัดการจะให้นางเอกพักผ่อนก่อน แต่นางเอกบอกว่าเธอไม่เป็นไรไปถ่ายรายการได้ ระหว่างนั้นมีข่าวว่านางเอกจับปลาสองมือออกมา กู้หานจึงเสนอว่าให้ประกาศว่าเขากับเธอคบกัน นางเอกจะได้ไม่เสียหายมาก นางเอกขอคุยกับกู้หานตามลำพัง เธอบอกเขาว่าเธอไม่ได้ชอบเขา และไม่มีวันเป็นไปได้ เธอลองตกหลุมรักเขาแล้ว แต่ก็ตระหนักได้ว่าไม่ได้ชอบเขาแบบคนรัก ด้านพระเอกเขารู้ดีว่าข่าวนี้มาจากพ่อของเขา และเขาจะไม่ยอมให้พ่ออีกแล้ว พระเอกให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า เขาตามตื้อนางเอก แต่นางเอกไม่ได้มีความรู้สึกชอบส่วนตัวกับเขา และกระแสในครั้งนี้ เขาจะรับผิดชอบโดยการถอนตัวออกจากรายการ Perfect Heartbeat